วันนี้วันที่ 18 ตุลานะครับ 2567 วันตักบาตรเทโว ใส่บาตรเทโวเนาะวันนี้ ผู้คนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตามา ใส่บาตรกันนะครับเนาะ
ในกระเป๋าไม่มีกระเป๋า
นะฮะ ห้ามเตะกล้องผมเนอะ
อย่าเอาโทรศัพท์มาใส่บาตรนะแพงมาก หยิบไปหยิบมาใส่โทรศัพท์
นี่ก็บริเวณ บ้านหนองปือ ตำบลสวายจิกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พระทั้งหมดกี่รูปกัน เยอะอยู่ นี่รถ ดูน้านินดูน้านิน นี่ก็ นี่พระเนี่ยแหละสุดท้ายแล้วเนาะ หมดแล้ว แล้วก็จะมีคนสุดท้ายก็จะมีคนแจกข้าวทิพย์เนาะ ได้ทุกคนข้าวทิพย์ได้ทุกคน นะครับข้าวทิพย์จะได้ทุกคน นะครับเขาจะแจกข้าวทิพย์เนาะ ประเพณีของเราเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาจะมีการแจกข้าวทิพย์ให้
ขนม
ก็จะแกะกระทิบให้ แล้วก็คนเต็มเลยนะครับคนไหนก็รอ ใส่บาตรพระคนไหนก็ กลับบ้านเลย นะครับ โยนทานแล้วพโยนทานด้วยนะครับมียานโยนทานด้วย ครับ เก็บตัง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  มีการแย่งวิ่งเก็บทานกันเนาะวันนี้ ก็ได้อยู่เหรียญนึง
อ้าวของใครตก
ได้แล้วทิ้ง <laughs> ได้ขนมทิ้ง ทิ้งมาม่า
ใครโยนอะไรอ่ะหมดแล้ว เราไม่ได้โยนหรอกเราใส่ให้พระเลย
เราดูบรรยากาศใน เรื่อยๆเนาะ ยายไปทางไหนวะยาย พี่อองไปทางไหนยายออง ปวดนะ บรรยากาศหน้าศาลาก็ยังใส่ไม่เสร็จเลยเนาะนู่นกำลังใส่อยู่ คนที่เอาข้าวทิพย์ก็มีข้าวทิพย์อยู่ข้าวทิพย์เนาะ
เอ็งอยู่ตามนะ
เราเข้ามาบริเวณศาลา นะครับ บริเวณศาลา ไม่รู้ว่า นี่บริเวณศาลาเนาะ คนเก็บภาพถ่ายรูป เรียว ตั้งหน้าตั้งใจถ่ายเพื่อจะให้ภาพออกมาดีๆ โอ้ เต็มเลยเนาะ